สวัสดีครับ มาครับทุกคน ขึ้นรถพ่อใหญ่ทอมสิพาเลาะ มีอั่นเมืองแฝด มีเซนต์พอลแล้วก็มีอันน่ะมินนาโพลิส พ่อใหญ่ทอมมี่อยู่ส่วนทางเหนือ เมืองแฝดเมืองมินนาโพลิสอยู่ทางเหนือของ ของอันน่ะ ของรัฐนี้เนาะ แล้วเมืองเซนต์พอลอยู่ทางใต้ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางใต้ เมืองเซนต์พอลอยู่ทางทาง East ทาง East ก็เมืองตะวันออกเฉียง อ่า East ก็คือ ตะวันออก เฉียง ใต้ แม่น เว้าถูกบ่เนาะ แต่ว่าก็ <laughs> นั่นแหละ เพราะบ้านพ่อใหญ่ทอมมี่อยู่ทาง South บ้านคุณแม่อยู่ทางเหนือ วัดก็ไปทางเหนือ ถ้าสิไปวัดตรงเลยก็ อ่า ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งกับ ยี่สิบนาที แล้วพ่อใหญ่ทอมมี่จะเอาไปส่งให้แม่ เพิ่นก็จะเอาไปซ่อมเอาไป เฮ็ดแนวกินแล้วเพิ่นก็จะลงวัดเนาะ นี่พ่อใหญ่เก็บได้มาก็เพิ่นเอาไปให้เพิ่นหมด จะไปล้างไว้ลงวัดแหน่ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดดอกหวา รถติดรถกำลังติดพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่น่าสิบ่ บ่น่าสิติดนะ เพราะว่ามันเป็น เพิ่ง บ่ายสอง บ่ายสองยี่สิบนาที แต่เป็นหยังติดบุนี่ บ่เข้าใจ ที่จริงรถ รถจะติดประมาณนั่นน่ะ สามโมงครึ่ง บ่ายสามครึ่งนี่แหม พอดีรถคนกำลังเลิกงานเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ติดแต่หัวค่ำ นั่น <coughs> เมืองหลวงดาวน์ทาวน์ เห็นจุกกุมอยู่น่ะ ตึกราม มื้อหน้าพ่อใหญ่ทวีสิพาเข้าในเมือง พาเข้าใน ใน ไปเที่ยว แต่มัน มันก็บ่นั่นดอก เพราะว่ามันไปมันก็บ่เห็นฟ้าเห็นหมอก <laughs> มันมีแต่ตึก <laughs> ถ่ายหยังก็บ่ได้ บ่ได้เห็น ดีกว่าถ่ายอยู่ทางนอกทางผ่านนี่ จะสวย เข้าไปในตัวเมืองแล้วมันก็จะเห็นแต่ถนนพี่น้องกับ ประตู ตึก <laughs> มันจะบ่เห็นนั่นน่ะ บ่เห็นตัวตึก เห็นแต่เงาตึก <laughs> เข้าไปมันก็บ่อันนั้นปานใด แต่ก็มีห้าง ค้า ส่วนหลายคนก็จะบ่ มันก็ปิดเกือบหมดนั่นล่ะห้างค้าใหญ่ๆแต่เขาออกไป อยู่มอลล์อเมริกาที่ผ่านมาอยู่ใกล้บ้านพ่อใหญ่ทอม นี่เป็นซูเปอร์มอลล์ มอลล์ใหญ่ที่สุด ของรัฐอเมริกา mall number mall number one เป็นมอลล์ใหญ่ที่สุด เป็น หมู่บ้านหนึ่งเขาโละเอาหมู่บ้านหนึ่งออกมา ตั้งมอลล์ตัวนั้น เป็นมอลล์ที่ใหญ่ที่สุดแต่ อ่า มอลล์ใหญ่ที่สุดของอันน่ะ ทางอันน่ะ ทาง ทางพี่ทางอันน่ะเซนโตนี่มัน มีอยู่แคนาดา อยู่โตรอนโต ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของอันน่ะโซนนี้ของโซนอันน่ะบ่แม่นยุโรปเนาะเป็นอันน่ะ เซนโตอเมริกา แล้วก็ อันดับที่สองก็แม่นมินนิโซตารัฐที่พ่อใหญ่ทอมมี่อยู่ ใหญ่ที่สุดว่าซั่นเถาะในโซนนี้ในในในอันน่ะทวีปนี้ ที่หนึ่งแม่นแคนาดาที่สองมาแม่นตัวนี้ แต่ว่าตัวที่ใหญ่ของ ใหญ่ที่สุดล่ะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยนะ ที่เขาโละออกพ่อใหญ่ทอมมี่เคยไปถ่ายสองสามเทื่อถ่ายออกแต่ว่าเข้าไปในตึกมันก็บ่เห็นหยังเนาะก็เห็นแต่ร้านค้ามัน <laughs> มันก็บ่เป็นตาเบิ่งจั่งคือจั่งซี้นี่มันก็ถ่ายอยู่ทางนอกนี่มันก็เป็นตาเบิ่งกว่า นำก้นรถทรัค นำก้นรถพ่วงพี่น้องมันก็เลยบัง วิวก็เลยเสีย บ่ได้เรื่อง ไปไปพ่อใหญ่ ข้อยอยากเห็นตึก เนี่ย พอพ่อใหญ่ทำนี้ทางโค้ง ทางโค้งลงไป อุโมงค์ อีกไประยะหนึ่งจะลอดอุโมงค์ไปประมาณ ครึ่งไมล์นี่แหละครึ่งไมล์ก็ประมาณครึ่งกิโลมั้ง หรือว่า จั่งใดล่ะ อืม quarter mile ประมาณครึ่งกิโล กายตึกลง ก็เห็นแต่ก้นรถทรัคโอ้ย มาตันมาตันวิวกูเว้ย นี่รถติดแต่หัวค่ำแท้เว้ยมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันอังคารเพราะว่าอากาศมันร้อนต้องเปิดแอร์ so แล้วสัญญาณมันบ่ค่อยบ่ค่อยมันมันอ่อนมันอ่อนแล้วมันก็เฮ็ดให้ ภาพ มัวภาพแบบ บ่แจ้ง เลยถ่ายคลิป เดี๋ยวจะลงคลิป ลงคลิปขี่รถขี่รถเลาะ เอาผักหวานกับผักกูดไปส่งแม่ฮัก เฒ่าเพิ่นไปเก็บบ่ได้พ่อใหญ่ทอมมี่ก็เฒ่าคือกันแต่ว่าพ่อใหญ่ทอมมี่ก็ยังมีแรงไปเก็บอยู่นะ ว่ากันน่ะเพิ่นจะเอาลงวัดว่าเพิ่นไปวัดอาทิตย์ละเทื่อ วันวันวันพุธนี่เพิ่นไปวันพุธวันพฤหัสวันพฤหัสเพิ่นลงวัด เพิ่นจะไปซ่อมเอาหยังไว้เนาะ ให้เพิ่นลวกไว้ลวกเข้าฟรีเซอร์ไว้ เพิ่นลวกไว้ให้ ครูบา พ่อยะทานทานสัน มักเด้ของป่าน่ะเป็นเห็ดนี่สิก็ แต่ละปีพ่อใหญ่ทองมีก็ล้างใส่ถุงให้ เอาไปเข้า ช่องฟรีซไว้ เพิ่นก็เฮ็ดกินเองอาหารเพิ่น downtown โซนทางเหนือพี่น้อง มีบ่ให้พี่น้องเบิ่ง downtown โซนทางเหนือ พ่อใหญ่ทอมมี่สิลงเมือบ้านนี่เนี่ย เอาของมาส่ง แม่ฮักแล้วก็พ่อใหญ่ทอมมี่ก็กำลังเดินทางกลับบ้านลงเช้า หมายความว่าลงทาง ลงเมือใต้ บ้านพ่อใหญ่ทอมมี่อยู่ทางใต้ ของเมืองหลวง จากส่วนนั้นมาส่วนนี้ก็ผ่านผ่านเมือง เพราะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทอมมี่บ่ได้อยู่ไกล เพราะว่าพ่อใหญ่ทอมมี่บ่ได้อยู่ไกลนะ ตัวเมือง เท่าใดพี่น้องประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีก็ถึงตัวเมือง ใจกลางเมืองหลวงนะ บ้านของพ่อใหญ่ทอมมี่อยู่ แต่ผ่านมาบ้านแม่นี่ประมาณสี่สิบห้านาที เพราะเพิ่นอยู่โซนเหนือ พ่อใหญ่ทอมมี่อยู่โซนใต้ นี่ก็ลองผ่านออกไป พ่อใหญ่ทอมมี่อยู่โซนทางหลัง โซนทางหลังของอันนะ downtown downtown Minneapolis ส่วนนี้งามก่อน แต่ว่าส่วนมาแต่บ้านพ่อใหญ่ทอมงามก่อน เพราะมันเป็นถนนแล้วก็ มันทางเลี้ยวเข้าลงอุโมงค์แล้วมันก็เห็นแบบ เห็นตัวตึกในเมืองเป็นถนนสาดขึ้นไปแหม อันนี้มันอยู่ทางข้าง กำลังจะไปลอดอุโมงค์หม้องนั้น มันก็โอเคอยู่แต่ว่า ทางตัวนี้ทางสิขึ้นเมืองนี่กันดารหน่อยหนึ่ง เพราะมันเลขกันทางลงทางขึ้น เราสิ เราสิขึ้น ถนนใหญ่อีกถนนหนึ่งเพิ่นก็สิมีทาง ก็สิลงมาควบ รถนั่นน่ะตำรวจพี่น้อง <laughs> รถตำรวจ ตำรวจขอทาง มีหยังน้อบัดนี้เนาะ มาอีกแล้ว เราก็สิได้จอด ไปไปไปข้อยก็สิได้จอดให้เพิ่นซั้นแหล้วล่ะ ไปแล้วพ่อใหญ่ มีหยังอยู่ทางหน้าน้อ เหตุการณ์อะไรน้อ ทางต่อสามสิบห้าน่าจะเฮ็ดใหม่ เฮ็ดโค้งขึ้นโลด ควบหัวกันโลด คือตัวนั้น ขับรถอยู่นี่เป็นสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง <laughs> ลบไปลบมาแต่เหนือจดใต้ตัวสิกลับไปฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยโอเค right here we go down thirty-five W สิพาพี่น้องอ้อม ไปเมกามอลลัดไปเพราะอันทางมันแปลงหลายพี่น้องต้องได้ลัดเราก็ต้องได้ลัดเลาะเข้าพุ่นต้องได้ลัดเลาะลัดเลาะเลี้ยวนี่เมกามอลซูเปอร์มอลของอเมริกาแห่งเดียวอยู่ที่รัฐมินนิโซตานี่ครับมาอ้อมมอพี่น้องเพราะว่าหาทางออก สี่เก้าสี่นี่ครับซุปเปอร์มอลพี่น้องเข้าไปใน Nordstrom นะพ่อใหญ่ทอมมี่เจิดขึ้นเทิงพี่เพราะว่าจะกลับบ้านเมิดมือ <laughs> พ่อใหญ่เท่ามีทั้งนอกเมิดมืออันนี้มันรัฐมินนิโซตาเป็นแนวนี้พี่น้องมีสี่ฤดูอยู่รัฐมินนิโซตาพี่น้องฮอดบ้านพ่อใหญ่ทอมมี่แล้ว หิวข้าว หิวหิว หิวข้าวครับ อุ๊ย คนไปเหยียบอีหยัง ดังโป๊ะไปนึง อุ๊ยตาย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  เนี่ยอ้อมเข้าบ้าน ซอยเข้าบ้านพ่อใหญ่ทอมมี่เลยนี่ งามๆยามนี้พี่น้อง ทุกบ้านจะมีต้นไม้ใหญ่เขียวชอุ่มอยู่หน้าบ้านหมด คุ้มนี้สำหรับคุ้มนี้ คุ้มบ้านพ่อใหญ่ทอมมี่นี่ เข้าซอยทางตัน บ้านพ่อใหญ่ทอมมี่ก็อยู่ corner หมายความว่าอยู่แก่ อยู่แก่ถนน <laughs> right there อยู่หม้องนี้แหละ บ้านพ่อใหญ่ทอม รถคันสีขาวลูกชาย รถลูกชาย เนี่ย บ้านพ่อใหญ่ทอมนะครับ เจ้ารถเข้าจอดไปทางไหนเลยบ่ เอาเข้าจอดไปทางไหนเลยพี่น้อง เราสิจอดอยู่นอกสิเพราะว่าทำงานอยู่ มาฮอดบ้านแล้วครับ ลงไปกันเด้อครับ สวัสดีครับสุคน